หากคุณมาที่วิดีโอนี้ เพราะคุณต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Elsie ฉันมีประกาศที่สำคัญมาก ดังนั้นจงตั้งใจฟังสิ่งที่ข้าจะบอกคุณก่อนหน้านั้น ขอแนะนำตัวเอง ก่อนสวัสดีฉันชื่อพลอย หลังจากที่ผู้คนมากมายบนโซเชียลเน็ตเวิร์กถามฉันเกี่ยวกับ Elsie ฉันตัดสินใจบันทึกวิดีโอนี้ และเจาะลึกลงไปในการสอบสวนฉันถามแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนักโภชนาการฟอรัม และผู้คนมากมายที่ทาน Elsie อยู่แล้วดังนั้นฉันจึงมีการแจ้งเตือนที่สำคัญมาก2อย่าง ดังนั้นเตรียมตัวให้พร้อมให้ความสนใจกับสิ่งที่ฉันต้องบอกคุณสิ่งแรกที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับ Elsie คือ ระวังเว็บไซต์ที่คุณจะซื้อสินค้า เพราะ Elsie ขายเฉพาะบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเท่านั้น และเนื่องจากฉันต้องการประหยัดเงินฉันจึงรับประกันส่วนลดทันที และเพื่อช่วยคุณฉันทิ้งลิงก์ส่วนลดไว้ที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการด้านล่างในคำอธิบายของวิดีโอนี้ เพื่อให้คุณเข้าถึงได้อย่างปลอดภัย ตอนนี้ฉันจะอธิบายสิ่งที่ Elsie คืออะไร Elsie เป็นครีมธรรมชาติที่จะช่วยคุณกำจัดโรคเท้า เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างธรรมชาติ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ช่วยให้ร่างกายต่อต้านเชื้อรา ลดอาการคันและอักเสบ ลดอาการของเชื้อราที่ผิวหนัง วิธีใช้ Elsie ชาวบราซิล ทาครีมที่ผิวหนังที่เป็นเชื้อราวันละ2 ครั้ง ปล่อยให้ครีมออกฤทธิ์ 15 นาที ไม่ต้องล้างออก หลักสูตรแนะนำตั้งแต่ 30 วันขึ้นไปและ อ่านคำเตือนเสมอก่อนใช้ผลิตภัณฑ์ ผลข้างเคียงคืออะไร อาหารเสริมตัวนี้ไม่มีผลข้างเคียงประกอบด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติเท่านั้น ลดความเสี่ยงของการแพ้ผลข้างเคียง และผลเสียอื่นๆจากการใช้ครีม ใช่แล้วคุณสามารถวางใจในผลิตภัณฑ์นี้ได้ นอกจากนี้เพื่อให้ Elsie ได้ผลคุณต้องทำการรักษาอย่างจริงจังมิฉะนั้นคุณจะไม่เห็นผลลัพธ์ที่ดี และคุณจะหงุดหงิดเล็กน้อย มีหลายคนที่มีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมกับ Elsie และคุณก็สามารถมีผลลัพธ์ได้เช่นกัน สิ่งที่สำคัญมากคือ Elsie มีการรับประกัน และคุณสามารถทดสอบผลิตภัณฑ์นั้นได้จริง และหากคุณไม่ชอบด้วยเหตุผลบางประการพวกเขาส่งคืนเงินของคุณ สิ่งสำคัญคือต้องรู้ว่า Elsie เป็นธรรมชาติ และไม่มีผลข้างเคียง Elsie นั้นดีจริงๆ ถ้าคุณคิดจะใช้ Can use without กลัว เพราะฉันแน่ใจว่าคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกับมัน ระวังบนเว็บไซต์ที่คุณจะซื้อเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับสุขภาพของคุณด้วยของปลอมสินค้า เพื่อช่วยคุณฉันเอาออกจากที่นี่ในคำอธิบายของวิดีโอนี้ เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Elsie รับประกันการเข้าถึงของคุณ คำแนะนำของฉันหากคุณต้องการบันทึก และนอกจากนี้ทำการรักษาแบบสมบูรณ์คือการนำไปใช้ฉันหวังว่า ฉันจะช่วยคุณด้วยข้อมูลนั้นแล้วพบกันใหม่